เผยตัวตนเจ้าออกมาบัตโตไซ10 ปีหลังการเปลี่ยนแปลงประเทศทั้งประเทศรวมเป็นหนึ่งและกำลังมุ่งหน้าสู่หนทางใหม่
นี่มัน
เจ้าคือมือสังหารบัตโตไซใช่หรือไม่
เดี๋ยวอะไรกันเนี่ยเดี๋ยว ข้าเป็นแค่ samurai พเนจรไร้พิษสงคนหนึ่งเท่านั้นน่ะ
แผลเป็นนั่นและยังความว่องไวของเจ้า
ถ้างั้นเจ้าก็คือ
มือสังหารผู้เป็นตำนาน
บัตโตไซมือสังหารผู้เป็นตำนาน เรื่องการสังหารนั่นเหรอ
เขาไม่ใส่ใจหรอก ชายที่ข้าได้รู้จัก คือ samurai พเนจรที่ชื่อว่าเคนชิน
เจ้าเคยเข่นฆ่าผู้อื่นใช่หรือเปล่า
หน้าที่ของดาบไม่ได้มีไว้เพียงฆ่าฟันผู้อื่น
แต่ยังเพื่อปกป้องผู้คนด้วยมือสังหารที่ไหนที่ไม่ยอมชักดาบแล้ว อย่างนั้นเขาก็สามารถปกป้องผู้คนได้คำสาบานที่จะหยุดข้าปรากฏอยู่ในดาบของข้าแล้ว ดาบเล่มนี้สุดท้ายแล้วมันจะย้อนมาทำร้ายตัวเจ้าเอง อิมุระบัตโตไซ ใจฟุดๆบางตังการสังหารผู้อื่นเป็นเพียงแค่อดีตที่ข้าได้ละทิ้งไปแล้ว
คาโอรุกำลังตกอยู่ในอันตราย
ด้านมืดของมันจะเผยมาเองถ้าเราทำให้มันคลุ้มคลั่งได้
เคนชิน
คาโอรุ
ถึงช่วงเวลาการต่อสู้และบัตโตไซ
ถ้าเจ้าอยากที่จะรอดชีวิต จงปล่อยคาโอรุไปซะ
นักฆ่าก็ยังคงเป็นนักฆ่าอยู่วันยังค่ำ ข้าสงสัยว่าเจ้าจะยังคงทำมันต่อไปได้ไหม
อย่านะเคนชิน
เคนชิน ซามูไร X ข้าสัญญาแล้วข้าจะกลับมา